โอ้โหทุกคนอากาศหนาวมากครับผมตอนนี้ ดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยหิมะจะตกลงมาแรงมากครับผมพี่เพิ่มก็เลยต้องหาแบบว่ากาแฟกาแฟมายกซดอะเออ ก็แบบว่าดื่มเอาไว้แก้หนาวอะไรเงี้ยทุกคนเออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องๆสังเกตที่พื้นนะครับผมหิมะเต็มไปหมดเลยอะน้องๆดู โอ้โหแล้วดูเหมือนว่าด้านนั้นนะครับไอ้ช้างกับไอ้อดัมมันกำลังเต้นแบบเต้นแก้หนาวน้องๆดู <laughs> โคตรน่ารักเลยครับผมทุกคน เอาดูว่าไอ้ช้างจะเหนื่อยแล้วครับ และแน่นอนครับผมทุกคนในเมื่อหิมะตกแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่นหิมะกันครับเออน้องๆดูเดี๋ยวพี่จะทำการเก็บหิมะนะผมเอามาปาไอ้ช้างกับอดัมเว้ย <laughs> จังวันนี้ครับผมเล็งไปที่หัวอดัมเลย จังวันนี้ครับ ขอเล่นหน่อยนะอดัมเอ้าอดัมก็ หัวโย่เลยครับโดนหิมะปา เองไม่เจ็บเหรอเองไม่เจ็บเหรอหืมต่อไปช้างครับผมอือหือปลาเขาเบ้าตาซ้ายตาแทบหลุด ไม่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 ล่วงใช่ไหม หิมะไม่เจ็บครับผมทุกคนเห็นปะ โอ้โหดูดิไอ้ช้างชิวเลยครับผม <laughs> โดนหิมะปาใส่โอ้โหไม่โกรธไปด้วยนะสงสัยจะชอบนะครับผมเออ ชอบเหรอช้างชอบเหรอช้าง นี่พี่เพิ่มไม่มีอะไรเล่นหรือยังไงว่าแม่งมาปาใส่ผมทำไมเนี่ย โอ้โหก็นึกว่ามันจะไม่โกรธครับผมทุกคนแม่ตอนนี้เหมือนไอ้ช้างจะโมโหนะครับ
Nope.
เออพี่เพิ่มขอโทษละกันอ่าเดี๋ยวพี่เพิ่มจะไม่เล่นแล้วหิมงหิมะเนี่ยปะโถเอ้ยนึกว่าจะเล่นได้แม่ง เออพี่ไม่เล่นละอืมเอาตรงพี่ไม่เล่นละ <laughs> ไม่ไงล่ะไม่เล่นแล้ว จาก part ที่แล้วนะครับผมมีน้องๆขอมานะบอกพี่เพิ่มว่าในเมื่อหิมะมันตกแล้วเนี่ยทำไมพี่เพิ่มไม่หางานแข่งเจ็ตสกีเล่นดูครับผมเออวันนี้พี่เพิ่มก็เลยปิ๊งไอเดียนะครับผมว่าจะไปหางานแข่งเจ็ตสกีดู ตอนแรกพี่เพิ่มก็ว่าจะชวนสองคนนี้ไปด้วยครับผมทุกคนแต่ว่ามันก็ดูมีความสุขดีนะอืมเล่นหิมะหน้าบ้านอะไรเงี้ยส่วนสัตว์เลี้ยงก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยหนาวนะครับผมเพราะว่าขนเยอะ แต่อดัมเนี่ยน่าจะหนาวนะครับใส่เสื้อกล้ามเนี่ยแม่งออกมาเต้นเฉยเลย ในเมื่อน้องๆขอมาแล้วเนี่ยพี่เพิ่มก็จัดให้ครับผมเออการแข่งเจ็ตสกีฤดูหิมะเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่เพิ่มจะใช้เป็นรถ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า นะครับผมทุกคนในการที่เราจะแว้นไปหางานแข่งกันป่ะ รถคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าช่างซุยบริฟายจัดเต็มมากครับผมโอ้โหประตูปีกนกซะด้วยนะครับ ดูดีน้องๆถนนนี่คือแบบว่ามีแต่หิมะนะครับผมพี่ก็ไม่รู้ว่าจะหมดหน้าหนาวเมื่อไหร่นะเออ พี่ก็ไม่แน่ใจว่าบ้านน้องๆนี่ยังหนาวอยู่หรือเปล่านะครับผมถ้าบ้านใครยังหนาวอยู่ก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับผม
Okay.
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปหางานแข่งกันเนี่ยพี่เพิ่มต้องแวะเติมน้ำมันครับผมน้องๆเพราะว่า จี ที อาร์ คันเนี่ยมันกินน้ำมันนะครับและตอนนี้น้ำมันพี่ก็จะหมดแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะเติมที่ปั๊มด้านหน้านี้เลยนะครับผมโอเคมา จังมันก็เข้าไปเลยครับผมเฮ้ยพี่พนักงานปั๊มนี่น่าคุ้นๆนะครับผม ดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะลากยิงหัวเก่งครับผมน้องๆดูโอ้โหแต่งเต็มยศเลยนะใส่หมวกเอฟซะด้วยครับผม เออพี่ชายครับผมขอเติมน้ำมันเป็นอ่าน้ำมันเบนซินนะครับผมเต็มถังจัดให้ผมหน่อยดิ
ได้เลยครับไม่มีปัญหา
Thank you ครับผมพี่ชายโอ้โหเสียงเข้มซะด้วยครับผมเฮ้ยแต่น้องๆดูดิครับโอ้โหทำไมรถพี่มันเปื้อนอย่างเงี้ย ให้ตายเถอะขับรถในหน้าหนาวครับผม แม่หิมงหิมะนี่เกาะรถพี่เต็มเลยนะหรือว่าเราต้องเอารถไปล้างได้ป่ะทุกคน ระหว่างรอพี่เขาเติมน้ำมันเนี่ยแล้วก็มาสำรวจปั๊มหน่อยครับผมทุกคนพอดีว่าพี่ก็ไม่ค่อยได้มาปั๊มนี้เท่าไหร่นะครับผมโอ้โหขยงขยะนี่เพียบเลยครับ
Nope.
แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะมีน้ำมันให้เก็บด้วยครับผมน้องๆดู เก็บเลยครับจังหวะไหนโอ้โหเป็นไง นี่ครับผมอันนี้ก็จะใช้เป็นน้ำมันสำรองนะครับเวลาเราเดินทางไกลเนี่ยเราก็ต้องใช้น้ำมันสำรองด้วยนะเออ เคผมทุกคนดูว่าตอนนี้เนี่ยพี่หมวกเอฟเรากำลังเช็คลมยางให้พี่นะครับผมประมาณว่าลมยางพี่พร้อมวิ่งบนหิมะหรือเปล่า เชโน ปั๊มนี้บริการดีนะครับเนี่ยไปะเดี๋ยวจ้างวันนี้เราออกเดินทางกันต่อนะผม เราต้องเดินทางไปบริเวณหุบเขาเลบานอนนะครับน้องๆผมไปนะพี่หมวกเอฟ thank you มากครับผมที่บริการรถผมอย่างดี จังวันนี้ก็มุ่งหน้าสู่เขาพระสุเมรุครับผมเฮ้ยตกลงกูจะไปไหนวะเนี่ย ก็คือ อี พี นี้เนี่ยมีน้องๆขอมานะผมพี่เพิ่มก็จะจัดให้เลยแข่งเจ็ตสกีนะครับอ๋อรถ drift เป็นไง รถ drift พี่ก็ไม่เป็นไรอะครับอืมพอดีว่าพี่เซียนเกินนะโทษที โอ้โหแต่หิมะตกปกคลุมแบบนี้เนี่ยพี่เพิ่มว่ามันก็สวยดีนะผมนะ น้องๆว่ามันสวยไหม ถ้าน้องคิดว่าสวยก็ช่วยกันกดไลค์มาหน่อยนะครับผม มา จากวันนี้ไอยอนนางซิงก็ขอบิดไปเลยละกัน ไปเลยจ้าไอ้จะฟับอือหืออือหือสอยไปน้อง เออน้องๆการที่เราจะไปแข่งเจ็ตสกีได้เนี่ยเราก็ต้องมีเจ็ตสกีก่อนนะครับผมเดี๋ยวจังหวะนี้พี่เพิ่มจะหาร้านเช่าเจ็ตสกีก่อนนะเออ ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าแถวนี้จะมีร้านเช่าหรือเปล่าเราก็ต้องขี่ตรงไปเรื่อยก่อนนะครับ อืมแต่หิมะนี่คือแบบตกหนักด้วยนะตอนเนี้ย ซอยนี้มีร้านเช่าไหมไม่มีครับผมโอ้โหมันไปไหนวะร้านเช่าปะโถเฮ้ย นี่ครับผมทุกคนร้านเช่าเจ็ตสกี จังวันนี้ก็ลงไปดูหน่อยครับผมเจ็ตสกีที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงโอ้โหแต่ว่าเจ้าของร้านเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นพี่หัวขาวกับพี่คาบุกินะครับผม เชโน ไอพวกนี้น่าจะมาจากเมืองหนาวนะครับดูจากทรงผมแล้วเนี่ยทรงผมเป็นสีขาวอ่ะอืมมันน่าจะเหมาะกับหิมะนะครับ เรามาดูที่เจ็ตสกีครับผมทุกคนรู้สึกว่ามันจะมีสองแบบนะครับเป็นแบบมอไซค์แล้วก็เป็นแบบสกีจริงๆเลยอ่ะเออเดี๋ยวจังวันนี้พี่เพิ่มจะลองขี่แบบมอไซค์ดูก่อนนะครับเฮ้ย โอ้โหล้อมันเป็นแบบว่าเป็นเป็นหนามมาทุกคนนะเอาไว้ใช้เกาะสำหรับหิมะนะครับมันจะได้ไม่ลื่นไงเออ โอ้น้องๆ แต่ทำไมล้อมันไม่หมุนเลยวะ <laughs> อันนี้ล้อมันเสียหรือเปล่าครับผม แต่จังวันนี้ก็อืมใช้ได้เลยนะยกล้อขึ้นไหมเนี่ย โอ้โหยกล้อได้ด้วยครับผมเฮ้ย มอไซค์สกียกล้อเป็นไง ความเร็วก็ไม่ได้เร็วมากนะผมโอ้โห พี่ว่าถ้าใช้คันนี้แข่งอ่ะไม่ชนะหรอก จังวันนี้ก็ไปเลยหืม ยกล้อได้ประมาณหนึ่งวีนะครับพี่ว่าพี่เช่าอีกคันหนึ่งดีกว่านะ เนี่ยเดี๋ยวน้องมาดูตรงนี้นะผมเป็นเจ็ตสกีแบบว่ารุ่นใหญ่อะน้องๆมาผมโอ้โหมีหลายสีให้เลือกด้วยเอาสีอะไรดีวะ ถ้าเป็นน้องๆเนี่ยน้องๆจะเลือกสีอะไรครับผมส่วนพี่เพิ่มคิดว่า เอาเป็นสีเขียวแล้วกันเพราะว่ามันดูสวยดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสีเขียวดิทุกคนดูว่าผมโอ้โหสีนี้คือแบบสวยงามมากนะ เดี๋ยวลองเทสกันดูว่าผมว่ามันจะเร็วแค่ไหนนะเฮ้ย รู้สึกว่าเหมือนจะเร็วกว่ามอไซค์นะครับผมน้องๆดู เกาะถนนดีมากครับผมนะเข้าโค้งเข้าโค้งนี่พี่ต้องบอกเลยว่าอ้าวสุดยอดครับผมนะ เอาไปแข่งเนี่ยน่าจะชนะได้นะครับคันนี้เนี่ยไปแล้วดิฟ เร็วใจได้เลยครับผมแต่เสียดายนะว่ามันยกล้อไม่ได้นะครับ โอ้โหแต่คือมันเลยเลยนะ สกีมันก็ต้องแบบนี้แหละเออ จังมันอีกก็ไปแล้ว มีไฟด้วยครับผม เอ๊ะเบรก ใช้ได้ใช้ได้ครับผม แต่สกีนี่มันลอยน้ำไม่ได้ใช่ไหมวะ เอออย่าไปหาวิ่งบนน้ำนะครับน้องๆอ่าพี่เพิ่มคิดว่าเดี๋ยวพี่เพิ่มจะเช่าเป็นคันนี้แล้วกันครับผมทุกคน
Okay.
เออสวัสดีครับพี่สุดหล่อทั้งสองคือว่าผมจะขอเช่าสกีคันนี้นะครับผม เดี๋ยวช่วงเย็นๆผมเอามาคืน เดี๋ยวผมโอนจ่ายเป็นบิตคอยน์นะอืมพอดีว่าผมเป็นวัยรุ่นคริปโตอะครับโทษที มาผมทุกคนเดี๋ยวเจ้านี้เราต้องไปหางานแข่งนะครับผมซึ่งพี่เพิ่มคิดว่าบนภูเขานั้นน่ะน่าจะมีงานแข่งนะเอ้า เฮ้ยตำรวจ <laughs> ตำรวจมาผมทุกคนนึกว่าจะซวยแล้วพี่ไปชนรถมันนะเมื่อกี้ ไปครับผมทุกคนเอออะไรวะเนี่ยลุง ฮะ ลุงไม่หนาวหรอครับลุงดูสภาพอากาศด้วย โอ้โหมันนั่งถอดเสื้อเฉยเลยครับทุกคน สงสัยลุงแกคงขี้รอนะครับทุกคนมา จังหวะนี้พี่เพิ่มต้องไปหาเอ่อกระเช้าขึ้นไปบนเขานะครับผม เพราะว่าถ้าเราขี่ขึ้นไปเองเนี่ยอันตรายนะครับ จังหวะนี้ก็ไปโลดอื้อหือ เฮ้ยขี่เจ็ตสกีก็มันเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ไปแล้วจ้าโหดูทางครับผม ตอนนี้พี่เพิ่มรู้สึกหนาวมากนะครับเพราะว่าลมหิมะเนี่ยมันเยอะจริงๆยกล้อก็ไม่ได้ครับผมคันนี้น่าเสียดายมาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมไป พี่เพิ่มก็หวังว่าเราจะเจองานแข่งนะครับผมโอ้โห ไปแล้วจ้าเป็นไง น้องๆสังเกตที่ความเร็วนะครับเอาตรงมันเร็วมากเลยนะเว้ย เออสามารถขี่แซงรถบนถนนได้ด้วย อือจังหวะนี้อันตราย ไปครับผม โอ้ โอ้โหโคตรเฟี้ยวอะครับอืมขี่สกีบนถนนน่ะมีใครทำได้บ้างอะ ค่าคือความเร็วไอยอดนักซิ่งมันมารันวงการแข่งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งสกีเนี่ยพี่เพิ่มก็ยังไม่เคยแข่งนะอืม หวังว่า อี พี นี้เนี่ยเราจะเจออะไรที่มันมันๆนะครับน้องๆ แต่ว่าเออกระเช้าอยู่ทางไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเจอแก๊งมอไซค์ครับผมทุกคน แก๊งเบ้าลุง เป็นไง โอ้ สงสัยเขากลัวลื่นหิมะกันนะครับอืม การที่เราจะไปที่กระเช้าเนี่ยเราต้องสังเกตที่เสาสลิงครับผมทุกคนเพราะว่ากระเช้าเนี่ยมันต้องใช้สลิงในการดึงขึ้นไปนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่เพิ่มก็เข้ามาใกล้เขานะแต่ยังไม่เห็นเลยอะเฮ้ย โอ้โห เหมือนจะอยู่แถวนี้นะครับผม สังเกตที่สลิงดีๆครับผมทุกคน ช่วยพี่ดูด้วยน้องๆอ่ะเออ เฮ้ยอยู่ไหนวะ ดูดีน้องๆแบบรอบๆเป็นหิมะหมดเลยครับผม อากาศเย็นมากเลยนะเนี่ย แต่จังวันนี้ก็เอ้ยด้านหน้าครับผมเหมือนจะเป็น นี่ไงใช่ปะ เหมือนจะเป็นในนี่นะสายเคเบิลหรือเปล่าเนี่ยยาวๆเนี่ยน้องๆดูสีดำๆอะครับอืม พี่ว่าเรามาถึงแล้วล่ะทุกคน นั่นไงครับผมโอ้โห เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูแป๊บนะครับ มันต้องใช่แน่ๆที่นี่แหละทุกคนเราจะต้องขึ้นไปบนเขา ใช่จริงๆด้วยครับผมทุกคนนี่ไงเห็นปะ มันจะเป็นกระเช้าครับน้องๆอ๋อเฮ้ยแม่งปิดแล้วอ๋อพี่ไปไม่ทันครับผมทุกคนดูดิ แม่งมัวแต่โม้ครับ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนเลยนะครับผมทุกคนป่ะ let's go โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่เพิ่มก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับผมคือแบบว่าเอาสกีขี่สลิงขึ้นมาเลยอ่ะเออ จังวันนี้ก็ไป เราไปหางานแข่งครับผม การที่พี่มาหางานแข่งบนภูเขาเพราะอะไรเนี่ยเหรอ ก็เพราะมันเป็นสกีไต่เขาไงน้องๆคือแบบล้อหนามตะขาบเนี่ยมันออกแบบมาให้แบบขี่บนเขาอยู่แล้วไงเออดูดิเห็นปะเอ้า นี่ครับผมทุกคนเห็นไหมพี่คิดไว้แล้วว่าต้องมีงานแข่งครับผมบนเนี่ยโอ้โหเป็นไง เฮ้ยแต่รู้สึกว่าการขี่สกีบนภูเขาเนี่ยมันจะแรงมากนะครับผมทุกคน มาเดี๋ยวเจ้าวันนี้พี่เพิ่มก็จะทำการขอเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้เลยนะครับผม แต่คือเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นมิสเตอร์เคเลยนะครับผมทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่ามิสเตอร์เคไม่ว่างนะครับผมช่วงเนี้ย แล้วก็มาสำรวจกันสักหน่อยครับผมทุกคนโอ้โหแต่ละคันนี่คือแบบว่าเป็นเจ็ตสกีรุ่นเดียวกับเราเลยนะเฮ้ยไอ้นี่มันตบมือทำไมวะ ไม่เป็นไรครับผมทุกคนส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นมอไซค์วิบากนะครับผมโอ้โหว่ามอไซค์มาแข่งด้วยหรอโกงปะวะ แต่พี่เพิ่มก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไรอยู่แล้วครับอืมมาทุกคนโดยกิจกรรมนี้พี่คิดว่ามันไม่น่ามีรางวัลให้นะครับผมนะเป็นการแข่งเอามันนะเออไปเดี๋ยวจ้างวันนี้ก็ไปเตรียมตัวแข่งครับผม เอาละครับผมทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในการแข่งขันแล้วนะครับผมดูจากลักษณะแล้วเนี่ยเป็นการขับสกีลงเขาแน่นอนครับซึ่งมันอันตรายมากเว้ยน้องๆ ไปเลยครับผมเวลานับละ let's go อืมโอ้โหดูดิ ขี่ชนกันเพื่ออะไรอ่ะ โอ้โหขับยากนะครับผมเนี่ยล่วงไปหนึ่งนะฮะโอ้โหดูพวกมอไซค์นำแล้วอ่ะเฮ้ยลุงงี้พี่เช่ามอไซค์มาดีกว่านะครับผม เฮ้ยอือขับลงเขานี่อันตรายมากครับผมนะ เออไม่เงยหวาดเสียวว่ะทุกคนอามระวังลื่นครับผม โอ้โหอันตรายมากน้องๆโอ้โหมอไซค์โกงไปปะวะ หรือว่าพี่เพิ่มคิดผิดครับผมที่เช่าสกีมา ใจเย็นน้องรักค่อยๆไปตามเขานะผม แล้วทางคือแบบแคบมากเอ้า ไอ้นี่เน็ตปิง <laughs> โอ้ ล่วงครับผม ไอ้ตายเดี๋ยวพระเจ้าช่วยใจเย็น โค้งนี้มันอันตรายมาแล้วครับผม เอ๊ะอือโค้งนี้ใช้ได้ครับผมเฮ้ยด้านหน้าเรามีสกีหนึ่งคันครับผมนะ แสดงว่านี่นักแข่งสกีแน่นอนนะครับขับเก่งมากน้องๆดูดิ คือมันขี่ลงเขาไปว่าสูงมากเลยนะครับผมโอ้โหระวังล้มนะเนี่ย เห็นเป็นสกีแบบว่าอย่างนี้ก็ล้มได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ข้างหน้าจะล้มไหมนะ โอ้แต่คือมันขับไวมากเลยอ่ะ เอาเอาไปไหนเอ้ย <laughs> เอาเอาไปไหนเนาะ นึกว่าหลุดข้างทางครับผม จังวันนี้พี่เพิ่มก็จะขี่ตามเขาไปนะครับเพราะว่าพี่ไม่รู้ทางไว้น้องๆ โอ้โหไอ้นี่มันช่ำจัดอะดูดิ เบรกครับผมเอ้ย ขี่เข้าต้นไม้ไปแล้ว ยังไงจังวันนี้ โอ้โหทุกคนไอ้นี่มันขับเก่งมากเลยอะ เอาไปทางนี้เหรอใจเย็นน้องรักรอพี่ด้วย เอา ไอ้บ้านนั้นชนต้นไม้ครับผมโอ้โห จังวันนี้เราก็กินนิ่มเลยครับขี่ตามทางไปเลย ชิวๆที่ปานามา อือหือ แข่งสกีที่เอาเรื่องครับผมเฮ้ยด้านหน้าเรามีมอไซค์ครับน้องๆมันไวไปปะวะ ไอ้คนบ้านไหนนี่เฮ้ยพี่เพิ่มจะเอาที่หนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินมอไซค์รถยนต์เนี่ยเราต้องเอาที่หนึ่งนะผมเพราะเราเป็นยอดนักซิ่งไงเอออ้าวไอ้นี่ขี่ชนก้อนหิน <laughs> แม่งเอ้ยไม่ไหวเลยอะจังวันนี้ครับผมทุกคนประตูอะไรวะ เออขี่ออกชนอ้าวล่วงอีกกู เสียฟอร์มหมดเลยแม่งโอ้ ขี่ชนประตูประตูไม่เปิดครับผมเออมันต้องเปิดดิ ไปแล้วจ้าด้านหน้าเป็นเส้นชัยหรือเปล่าครับผมนี่ไงเป็นเส้นชัยครับ ปิ้ง โอ้โหเรียบร้อยครับผมทุกคนพี่เพิ่มเข้าที่หนึ่งนะครับ ให้ตายเถอะเกือบพลาดครับผมนะขี่ชนประตูแล้วประตูไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวจ้างวันนี้ก็รอคันอื่นมาครับผมน้องๆนี่ไงที่สองมาละ ยังช้าไปน้องโทษที พี่เพิ่มคิดว่าสนามมันจะโหดกว่านี้นะครับผมทุกคนแต่ก็แบบว่าเฉยๆอะนะอืม โอเคผมทุกคน อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็คือมีน้องๆขอมาไงว่าอยากเห็นพี่แข่งสกีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้หิมะมันตกพี่ก็จัดให้แค่นั้นเอง
Okay.
ถ้าน้องชอบวันนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยเตรียมกันฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ